ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ เว็บไซต์หรือว่าแอปขุดขุดเหรียญฟรีนะ เป็นการขุด Bitcoin นะ แต่ว่าเวลาถอนเนี่ยมันก็จะเป็นเงินไทยบาทเข้าบัญชีธนาคารเรานะ วิธีการเล่นวิธีการอะไรเนี่ยก็เป็นการขุดเหรียญขุดอะไรอย่างงี้นะ เมื่อทุกคนกดลิงก์ที่ใต้คลิปสมัครมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้เงินทดลองได้ได้เงินทดลองฟรีอยู่ประมาณประมาณสามร้อยกว่าบาทนี่แหละ เมื่อได้เงินทดลองมาแล้วใช่ไหมให้กดมาตรงนี้นะการเงิน การเงินเลย เมนูที่สอง เดี๋ยวนะมันช้า นี่เมื่อมาอยู่เมนูการเงินแล้วเนี่ยให้เราเอาเงินทดลองที่เราได้อะมาทำการซื้อเครื่องขุดนะทุกคน อันนี้ของเราซื้อซื้อไปแล้วนะมันเลยเป็นแบบนี้นะนี่มันจะมีเอ่อตรงด้านบนเขียนบอกว่าเงินของขวัญนนะนี่อันนี้จะเป็นเงินของขวัญเนี่ยแล้วก็ใช้ใช้เงินทดลองน่ะซื้อไปเลยอย่างอันเนี้ยเนี่ยใช้เงินทดลองซื้อไปเลย เนี่ยซื้อไปเลยนะ วิธีการซื้อก็กดนะอันนี้เราก็ดูราคาเงินของขวัญแล้วก็เวลาซื้อกดเข้าคำว่าดู ดู โอเคของเราไม่รู้ว่ามันซื้อได้หรือเปล่านะเพราะเราก็ซื้อไปแล้วเราลองกดซื้อตรงนี้ดู อืม เดี๋ยวดูก่อนนะ อ่ะลองกดซื้อไป จะได้ไหม อ่ะอันนี้มาให้เราใส่รหัส ยืนยันอะไรด้วยนะแล้วก็ใส่ไป เหมือนละตั้งรหัสผ่านแหละ โอเคบอกให้เราเชิญเพื่อนคือเราก็ ซื้อเครื่องขุดไปแล้วนะวิธีดูเครื่องขุดก็เลยเงินทุนของฉันนี่มันเป็นเครื่องขุดที่เราซื้อนะ แล้วก็กดมาตรง รางวัลนะทุกคน ปกติใครที่สมัครมาใหม่นะมันจะมีตรงตรงเมนูรางวัลนี่แหละหรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนเมนูแล้วก็ได้คือมันจะมีตรงให้เราอ่ะใช้ให้เราไปกดรับเครื่องขุดฟรีหนึ่งปีนะอันนั้นแหละมันจะขุดทำงานให้เราหนึ่งปีเลยนะ โอเคในแล้วก็ เอ่อเมื่อใครได้รับอะไรเรียบร้อยนะมันก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเชิญเพื่อนนะทุกคน เชิญเพื่อนเนี่ย เราจะมีกิจกรรมเชิญเพื่อนตรงนี้นะเห็นไหมด้านบนอ่ะ กิจกรรมเชิญเพื่อนนะ อ่า เดี๋ยวเอาออกมาก่อนไม่เห็นนี่มัน นี่ เชิญเพื่อนได้สิบบาทนะเป็นเงินสดสามารถถอนได้ด้วยเราเชิญเพื่อน มันเป็นกิจกรรมอ่าปีใหม่นะนี่กิจกรรมปีใหม่มัน อยู่ไหนล่ะ นี่ไง ใช้ได้เฉพาะช่วงปีใหม่นับถอยหลังสองวันนี่เห็นไหมเป็นทับถอยหลังนี่ เราก็จะได้สิบบาทนะเราเชิญเพื่อนมาสมัครเราก็มาดูได้ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงการฝากเงินหรือการเติมอะไรนั่นแหละ นี่เราก็มากดแชร์ตรงนี้ก็ได้มันมีตรงให้เราแชร์อยู่เลือกแชร์ไปเลย กดเชิญแล้วก็จะเป็นคำว่าแชร์ขึ้นมานะ หรือว่าเชิญเลยนะ ก็ได้ สำหรับการเล่นแอปนี้ก็ไม่ได้เล่นยากทุกคนมันก็เล่นง่ายๆนะ ซึ่งมันมีกิจกรรมช่วงปีใหม่ก็ถือว่าดีมากนะเชิญเพื่อนได้สิบ เออเชิญเพื่อนได้ได้สิบบาทต่อคนนะ แล้วก็ การถอนเงินเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะทุกคนประมาณห้าร้อยบาท วิธีการถอนเงินเนี่ยเราก็ต้องกดมาที่กระเป๋าเงินของฉันนะ แล้วก็กดแลกเปลี่ยนเหรียญก่อนนะ พอเราแลกเปลี่ยนเหรียญจากตรงนี้ให้มาเป็นไทยบาทแล้วเนี่ยนี่ มันก็สามารถกดถอนตรงนี้ได้เลยนะ วิธีการเล่นก็มีประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมปีใหม่นี้นะ แล้วก็สามารถมารับอะไรเงินของขวัญได้ฟรีเลย แล้วก็ถ้าใครเล่นไม่เป็นหรือยังไม่เข้าใจที่เราพูดไปเนี่ยก็นี่นะ สามารถกดไปสอบถามตรงนี้ได้เลย เขาจะมีแอดมินมาตอบนะไลน์ตรงเนี้ย สามารถติดต่อเข้าไปได้เลย แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มีประมาณเท่านี้นะ ใครที่อยากเล่นเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปไปสมัคร แล้วก็มาเล่นได้เลยนะ แอปนี้ก็ทำฟรีนะทุกคนทำฟรีไม่มีการลงทุนนะ หรือใครอยากจะลงทุนก็แล้วแต่นะ แต่ว่าส่วนมากเราก็แนะนำให้ทำฟรีนั่นแหละ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า